เมื่อชายผู้ถูกเลือกสร้างความหวาดกลัวให้กับจักรวรรดิอังกฤษที่ยิ่งใหญ่ถึงขั้นที่ยกกองกำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เต็มกำลังพลิกแผ่นดินอินเดียเพื่อตามฆ่าเขาจนสุดท้ายชายผู้ถูกเลือกก็ได้เริ่มมหาสงครามครั้งใหญ่ขึ้นมา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องเซรา นาราสิงหาเรดดี้โดยหนังเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนาราสิงหาเรดดี้นักต่อสู้เพื่ออิสรภาพของอินเดียก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ในยุคล่าอาณานิคมอินเดียตกอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษชาวอินเดียหลายคนถูกจับไปเป็นทาสรับใช้และทำงานให้ทหารอังกฤษส่วนที่เหลือก็จะถูกขูดรีดเงินทองและพืชผลอาหารในรูปแบบของภาษีที่ไม่เป็นธรรมชาวอินเดียที่ขัดขืนหรือต่อต้านก็จะถูกทรมานหรือถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมทารุณในยามแห้งแล้งที่ผลผลิตมีไม่มากพอพวกเขาก็ต้องอยู่อย่างอดอยากจนชาวอินเดียทนไม่ไหวลุกขึ้นต่อต้านอังกฤษนำไปสู่สงครามการต่อสู้เพื่ออิสรภาพแต่ด้วยกำลังคนที่น้อยกว่ามากอีกทั้งฝั่งอังกฤษมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากกว่าทำให้ฝั่งอินเดียสู้ได้ยากการต่อสู้ปฏิวัติครั้งแรกที่เป็นที่รู้จักคือสงครามกบฏอินเดียปี 1857 นำโดยพระนางลักษมีใบแต่จริงๆแล้วการต่อสู้กับอังกฤษมีจุดเริ่มต้นมาก่อนหน้านั้นซึ่งพระนางลักษมีใบก็ได้เล่าเรื่องราวของเซรา นาราสิงหาเรดดี้ให้เหล่าทหารฟังว่าชายผู้นั้นคือคนที่เริ่มต้นการต่อสู้มาก่อนหน้านี้เป็นชายผู้ที่ยังกวัดแกว่งดาบในมือแม้ถูกตัดศีรษะเป็นผู้ที่ทำให้จักรวรรดิอังกฤษหวาดกลัวและเรื่องราวของสิงหาเรดดี้ก็ได้ปลุกใจทหาร100นายที่กำลังจะยอมแพ้ให้กลับมาฮึดสู้อีกครั้ง ตัดฉากไปเมื่อหลายปีก่อนวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกหนักอีกทั้งยังเป็นวันตายและวันเกิดของเจ้าชายองค์หนึ่งเจ้าชายตายตั้งแต่ออกจากท้องแม่แต่เสียงฟ้าร้องก็ทำให้เขาฟื้นขึ้นมาโหรจึงทำนายว่าเด็กคนนี้เป็นอมตะและเป็นผู้ถูกเลือกแห่งสายเลือดของมัจจารีและชายผู้นี้ก็คือนาราสิงหาเรดดี้เมื่อตอนสิงหาเรดดี้ยังเด็กเขาก็เป็นผู้ถูกเลือกให้ทำพิธียังนาเพื่อขอฝนและในทุกๆเทศกาลสิงหาเรดดี้ต้องจุดตะเกียงดียาบนยอดเขาที่เปรียบเสมือนเส้นทางสู่อนาคตอันสดใสทางด้านปู่ของสิงหาเรดดี้เป็นเจ้าเมืองนอตสัมเขาไม่มีทายาทจึงรับเลี้ยงสิงหาเรดดี้ไปเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งเมื่อสิงหาเรดดี้เติบโตขึ้นเขาก็ได้เห็นความโหดเหี้ยมของทหารอังกฤษที่ทำต่อประชาชนชาวอินเดียทางด้านปู่ของสิงหาเรดดี้เขาก็เจ็บปวดมากเช่นกันที่ต้องอยู่อย่างทาสแต่ถ้าต่อต้านก็จะโดนฆ่าซึ่งอินเดียก็ไม่มีทางชนะได้เลยเพราะเกรงกลัวปืนที่อังกฤษมี แต่สิงหาเรดดี้บอกกับปูว่าเขายอมสู้จนตายดีกว่ายอมเป็นทาสมันก็ทำให้ปูตัดสินใจพาสิงหาเรดดี้ไปฝากให้พระอาจารย์ช่วยฝึกฝนสั่งสอน พระอาจารย์ผู้นี้มีความเชี่ยวชาญทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และการต่อสู้ ซึ่งพระอาจารย์ก็รู้ดีว่าคนที่จะชนะสงครามนี้ไม่ใช่คนที่ฆ่าทหารอังกฤษได้เยอะ แต่เป็นคนที่สามารถจุดประกายและนำผู้อื่นได้ ซึ่งพระอาจารย์ก็เห็นสิ่งนั้นในตัวสิงหาเรดดี้เมื่อสิงหาเรดดี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ เขาได้เป็นเจ้าเมืองนอสัมหนึ่งใน 61 เมืองของเรนาดู ตั้งแต่อังกฤษเข้ามายึดครองอินเดีย ทั้ง 61 เมืองก็แยกตัวเป็นอิสระไม่สามัคคีกัน สิงหาเรดดี้อยากให้เรนาดูกลับมาเป็นหนึ่งอีกครั้ง จึงจัดพิธีครั้งใหญ่ให้ทุกเมืองมาเข้าร่วมงานเฉลิมฉลอง และบูชาเทพเจ้าด้วยกัน ลักษมีนักเต้นที่มาแสดงในงาน ได้บังเอิญพบกับสิงหาเรดดี้ในขณะที่เขาสวดขอพรใต้น้ำซึ่งมันก็ทำให้เธอหลงไหลในบารมี และความสามารถของสิงหาเรดดี้ซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มาพบกันอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่ได้พูดคุยกัน เพราะอยู่ดีๆ สิงหาเรดดี้ก็รู้สึกถึงความผิดปกติอะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็คือฝูงวัวคลั่งที่วิ่งตรงมาที่งานพิธี ด้วยไหวพริบของสิงหาเรดดี้เขายิงธนูเป็น2ดอก ก็สามารถเปลี่ยนทิศทางของฝูงวัวได้ แต่จุดสิ้นสุดของทิศทางนั้นก็คือหน้าผา สิงหาเรดดี้จึงขี่ม้าไปเปลี่ยนทิศฝูงวัวให้ลงน้ำทำให้วัวทุกตัวปลอดภัยจากนั้นสิงหาเรดดี้ก็สืบหาสาเหตุที่วัวคลั่งจนได้รู้ว่าเป็นฝีมือของหนึ่งใน 61 เจ้าเมือง ชื่อว่าราจู ที่เขาทำเช่นนั้นก็เพราะไม่ชอบสิงหาเรดดี้เจ้าเมืองคนอื่นๆต้องการให้ราจูกล่าวคำขอโทษ แต่ราจูก็บอกว่าเขาจะตัดหัวตัวเอง แต่จะไม่กล่าวคำขอโทษ ทางด้านสิงหาเรดดี้เขาเห็นแก่ส่วนรวม และเขาก็เห็นว่าราจูเป็นคนที่ดี แต่แค่มีความเกลียดชังในตัวเขาคนเดียวเท่านั้น สิงหาเรดดี้จึงให้อภัยราจูหลังจากนั้นงานพิธีก็ดำเนินไปอย่างราบรื่น หลังจบการแสดงอันสวยงามของลักษมี สิงหาเรดดี้ก็เข้ามาชมเธอ และแนะนำให้เธอใช้ความสามารถด้านศิลปะเพื่อประชาชน แต่เธอก็ยืนยันว่าการแสดงของเธอมีไว้เพื่อเทพเจ้าเท่านั้น หลังจากวันนั้นลักษมีก็ได้พบกับสิงหาเรดดี้อีกครั้ง ซึ่งเขาเข้าไปช่วยแม่ลูกออกจากบ้านที่ไฟไหม้ และเหตุการณ์นั้นก็ทำให้สิงหาเรดดี้ได้รู้ว่าประชาชนโดนอังกฤษกดขี่รีดไถจนขาดแคลนอาหาร เด็กชายไม่สามารถทนเห็นแม่อดตายได้ จนต้องลักขโมยของกินมาให้แม่ ซึ่งมันก็ทำให้ผู้เป็นแม่ปวดใจที่ลูกต้องมาเป็นแบบนี้ จึงตัดสินใจเผาบ้านตัวเอง หวังจะจบชีวิตทั้งครอบครัวสิงหาเรดดี้ไม่รอช้า สั่งให้คนนำอาหารมาแจกจ่ายให้ชาวบ้าน พร้อมกับสั่งข้ารับใช้ของพวกอังกฤษ ชื่อวิชัย ให้ไปบอกพวกอังกฤษว่า จากนี้ประชาชนชาวอินเดียจะไม่จ่ายภาษีด้วยพืชผลและอาหาร จนกว่าจะหมดหน้าแล้ง ถึงแม้การทำแบบนี้จะทำให้อังกฤษไม่พอใจมากๆ แต่สิงหาเรดดี้ก็ไม่ได้หวั่นกลัวอะไร ส่วนเมืองอื่นๆ ก็มีหลายเมืองที่ทำตามเขา แต่หลายเมืองก็ไม่ได้ทำตาม เพราะกลัวว่าจะเดือดร้อน จากนั้นวิชัยก็นำเรื่องทั้งหมดมาแจ้งคอเคนผู้บัญชาการกองทัพอังกฤษเขาเลยจะสั่งลงโทษทุกคนที่ไม่ยอมจ่ายภาษีแต่วิชัยก็เตือนไว้ว่าตอนนี้เรนาดูอยู่ภายใต้กฎหมายของอังกฤษก็จริงแต่ผู้คนยังคงเชื่อฟังผู้นำของพวกเขาอยู่ซึ่งชายคนนั้นก็คือสิงหาเรดดี้จากนั้นวิชัยก็เล่าถึงบารมีและความแข็งแกร่งของสิงหาเรดดี้ให้คอเคนฟังแต่เขาก็ไม่เชื่อมองว่ามันเป็นแค่เรื่องงมงายเขาจึงส่งเจมสันนายทหารผู้โหดเหี้ยมให้เดินทางไปจัดการเรื่องนี้ตัดฉากไปที่ลักษมีเธอได้มาร่วมงานแต่งของญาติเธอซึ่งงานแต่งนี้สิงหาเรดดี้ก็มาร่วมงานด้วยเพราะเขารู้ว่าลักษมีจะต้องมาและเขาก็อยากเจอเธอมากเมื่อทั้งคู่ได้เจอกันสิงหาเรดดี้ก็สารภาพรักและมอบสร้อยแทนคำสัญญารักให้เธอต่อมาสิงหาเรดดี้ต้องเข้าทำพิธียังนาเพื่อขอฝนบรรเทาความแห้งแล้งและมันก็ทำให้สิงหาเรดดี้รู้ว่าเขาได้แต่งงานไปแล้วตั้งแต่ตอนที่ยังเด็กสาเหตุที่ต้องแต่งก็เพราะในตอนนั้นเกิดภัยแล้งสิงหาเรดดี้คือผู้ถูกเลือกเพื่อทำพิธียังนาซึ่งผู้เข้าทำพิธีจะต้องแต่งงานแล้วโดยเจ้าสาวของเขามีชื่อว่าสิทธรรมาส่วนสาเหตุที่สิงหาเรดดี้ไม่รู้มาก่อนก็เพราะเขามีดวงชะตาโทสะหากพบเจอภรรยาอาจเกิดภัยร้ายแรงได้สิงหาเรดดี้รู้สึกเสียใจมากที่เขาไม่อาจครองคู่กับหญิงสาวที่เขารักได้ทางด้านลักษมีก็ใจสลายไม่สามารถใช้ชีวิตที่เหลือต่อได้เธอจึงจะฆ่าตัวตายแต่สิงหาเรดดี้ก็ตามไปห้ามได้ทันและได้ขอให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อใช้ทักษะทางด้านศิลปะที่พระเจ้ามอบให้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนหลังจากที่สิงหาเรดดี้ได้พูดคุยกับสิทธรรมาเขาก็ได้รู้ว่าสิทธรรมาหลงรักเขามากๆคิดถึงและเทิดทูนเขามาตั้งแต่เด็กเธอพยายามอดทนที่จะไม่มาพบเพื่อความปลอดภัยของสิงหาเรดดี้พอถึงวันที่เขาหมดดวงชะตาโทสะเธอก็อยากจะมองหน้าคนที่เธอเฝ้ารอมาโดยตลอดแต่ก็กลัวว่าจะร้องไห้ด้วยความดีใจในงานพิธีเธอจึงอดทนไว้จากนั้นสิทธรรมาก็ขออนุญาตสิงหาเรดดี้เพื่อมองหน้าเขาสักครั้งเมื่อสิงหาเรดดี้รู้ว่าสิทธรรมารักและเทิดทูนเขามากขนาดนี้ก็ใจอ่อนเข้าไปหาเธอและสัญญาว่าจะไม่มีวันทิ้งเธอตัดฉากไปที่เจมสันเข้ามาถึงเรนาดูและเดินทางมาหาชาวบ้านเพื่อแจ้งว่าจะไม่เก็บภาษีพืชผลแล้วแต่เขาจะเก็บภาษีที่ดินแทนสำหรับคนที่ไม่จ่ายที่ดินทั้งหมดจะโดนยึดผลผลิตทุกอย่างก็จะเป็นของอังกฤษถือได้ว่าเจมสันก็เจ้าเล่ห์ไม่เบาเลยทีเดียวทางด้านซับบายาซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินก็พยายามขอความเห็นใจแต่เจมสันก็ไม่ฟังแถมยังเล่นสนุกด้วยการให้ซับบายาวิ่งแข่งกับม้าถ้าซับบายาชนะเจมสันจะยกที่ดินให้ซึ่งก็แน่นอนว่าชายชราไม่มีทางวิ่งชนะม้าได้อยู่แล้วแต่เขาก็ยังคงวิ่งสุดกำลังด้วยความหวังจนหมดแรงล้มลงไปนอนกับพื้นทันใดนั้นสิงหาเรดดี้ก็เข้ามาพร้อมกับขี่ม้าตัวนั้นไปหาซับบายาเพื่อช่วยเขา เจมสันไม่รอช้า สั่งให้ทหารเข้าไปจัดการสิงหาเรดดี้ แต่ทหารเพียงแค่นั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ในระหว่างต่อสู้ สิงหาเรดดี้ก็พูดขึ้นมาว่า ไรนาก็ของเรา ต้นกล้าก็ของเรา ดังนั้นผลผลิตก็ต้องเป็นของเรา ทำไมต้องจ่ายภาษีพวกแกด้วย คำพูดของสิงหาเรดดี้ปลุกใจชาวบ้านให้ฮึกเหิม จนเจมสันไม่สามารถใช้ปืนยิงสิงหาเรดดี้ได้ เพราะถ้าทำแบบนั้นเขาคงไม่รอดพ้นจากมือเท้าชาวบ้านแน่นอน เจมสันเลยรีบขึ้นม้าหนีไป แต่ม้ากลับฟังแค่คำสั่งของสิงหาเรดดี้เท่านั้น เจมสันเลยต้องยอมก้มหน้าหนีไปตามที่สิงหาเรดดี้สั่งเพื่อชีวิตรอด ในเมื่อเจมสันไม่สามารถเก็บภาษีจากเมืองนอร์ทสัมได้ เขาจึงเอาคืนด้วยการเก็บภาษีและคุกคามเมืองอื่นๆมากขึ้น ซึ่งเจ้าเมืองอื่นๆก็ต้องยอมให้ประชาชนโดนกดขี่โดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย วันหนึ่งสิงหาเรดดี้เดินทางไปสวดมนต์บนภูเขา เจมสันจึงใช้โอกาสนี้บุกไปงานแต่งของชาวบ้าน เพื่อไปยึดพืชผลและเสบียงทั้งหมด เหล่าชาวบ้านก็ได้แต่อ้อนวอนขอความเห็นใจ เจมสันจึงยื่นข้อเสนอให้ว่าอังกฤษจะไม่เก็บพืชผลไปเป็นภาษี แต่ต่อจากนี้ก่อนงานแต่งของทุกคนจะต้องส่งตัวเจ้าสาวไปนอนกับเจมสันก่อน แน่นอนว่าชาวบ้านไม่อาจขายศักดิ์ศรีเพื่ออาหารได้ เจมสันหัวเราะลั่นอย่างสะใจ แล้วก็ขนพืชผลและอาหารไปทั้งหมด ในระหว่างนั้นก็มีเด็กคนหนึ่งวิ่งไปกำข้าวคืนมา จนโดนเจมสันถีบจนกระเด็น ผู้เป็นแม่ร้องไห้ บอกให้ลูกเอาไปคืน แต่เด็กน้อยก็บอกว่านี่คือของของเรา จากนั้นก็มีชาวบ้านคนอื่นทำแบบนั้นด้วย เมื่อสิงหาเรดดี้รู้เรื่องก็รีบมาทันที แต่มันก็สายไปแล้ว ชาวบ้านที่ต่อต้านโดนแขวนคอ ส่วนเด็กคนนั้นถูกเผาทั้งเป็น สิงหาเรดดี้โมโหมาก สั่งให้ทหารประกาศไปทั่วเมืองว่าเขาจะไปตัดหัวเจมสัน และให้ชาวบ้านทุกคนเป็นประจักษ์พยาน วันนี้คือโทษประหารที่สิงหาเรดดี้จะมอบให้ หลังจากนั้นชาวบ้านจำนวนมากก็พากันไปที่ค่ายทหารของเจมสัน ซึ่งก็มีทหารจำนวนมากเตรียมการรอไว้แล้ว หลังจากนั้นไม่นาน สิงหาเรดดี้ก็บุกเดี่ยวเข้ามา พละกำลังมหาศาลและความรวดเร็วคล่องแคล่วทำให้สามารถจัดการทหารได้อย่างรวดเร็ว เจมสันผู้มั่นใจในฝีมือดาบของตัวเอง ก็บุกเข้าไปสู้กับสิงหาเรดดี้ แต่ฝีมือมันก็ห่างชั้นกันมาก เมื่อสู้ไม่ได้ก็เลยวิ่งหนีเอาชีวิตรอดโดดลงน้ำไป สิงหาเรดดี้ก็โดดตามลงไปตัดหัวได้อย่างง่ายดาย เมื่อชาวบ้านได้เห็นหัวเจมสันลอยขึ้นเหนือน้ำ พวกเขาก็ส่งเสียงร้องดีใจ นอกจากนี้สิงหาเรดดี้ยังส่งคนไปชิงเอาเสบียงอาหารที่ถูกยึดไปคืนมาได้ทั้งหมด สิงหาเรดดี้ไว้ชีวิตวิชัย เพื่อให้เขานำหัวเจมสันกลับไปให้คอเคน และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ซึ่งมันก็ทำให้พวกอังกฤษเริ่มเกรงกลัวสิงหาเรดดี้ขึ้นมา พวกเขาจึงรีบนำทหารจำนวนมากบุกไปโจมตี ก่อนที่สิงหาเรดดี้จะแข็งแกร่งไปมากกว่านี้ ทางด้านสิงหาเรดดี้ก็นำเสบียงอาหารที่ชิงกลับมาได้แจกจ่ายให้ประชาชนทั่วเรนาดูและเรียกเจ้าเมืองทั้งหมดมาประชุมเพื่อขอให้เข้าร่วมการต่อสู้กับอังกฤษแต่ก็ไม่มีเมืองไหนกล้าเข้าร่วมเพราะกลัวว่าเมืองตัวเองจะเดือดร้อนแถมบางเมืองยังขอให้สิงหาเรดดี้ไปขอโทษและบอกอังกฤษว่าเมืองของพวกเขาไม่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านสิงหาเรดดี้โมโหมากที่เจ้าเมืองหลายคนไม่มาช่วยสู้แถมยังบอกให้เขาไปขอโทษอีกแต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีเมืองไหนยอมมาช่วยสิงหาเรดดี้ก็ยังยืนหยัดที่จะสู้จนในที่สุดซับบายาก็มาขอร่วมสู้ด้วยถึงแม้เขาจะมีอายุมากแล้วแต่หลังจากวันนั้นเขาก็รู้ดีว่าสักวันสิงหาเรดดี้จะต้องประกาศศึกกับอังกฤษแน่นอนซับบายาเลยฝึกซ้อมมาโดยตลอดเพื่อจะได้สู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับสิงหาเรดดี้หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านคนอื่นๆมาเข้าร่วมด้วยแต่จำนวนมันก็ยังมีน้อยกว่าศัตรูหลายเท่าสิงหาเรดดี้จึงได้ฝึกซ้อมการต่อสู้กับชาวบ้านและเตรียมการวางแผนกลยุทธ์สู้รบในที่สุดกองทัพอังกฤษก็เดินทางมาถึงเมืองนอสัมพวกเขาไม่รอช้าเปิดฉากการโจมตีด้วยปืนใหญ่ทำให้ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บสาหัสร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านที่เหลือเพื่อเรียกกำลังใจให้กลับมาสิงหาเรดดี้จึงลุยเดียวออกไปสู้อย่างไม่หวั่นกลัวจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็สู้กันอย่างดุเดือดถึงแม้ทหารอังกฤษจะมีจำนวนมากกว่าแต่ทางฝั่งสิงหาเรดดี้ก็สามารถตัดกำลังศัตรูไปได้เยอะด้วยหลุมไฟวงล้อไฟและประตูกับดักหลังจากนั้นทหารอังกฤษก็บุกเข้ามาได้สิงหาเรดดี้ก็เข้าไปสังหารคนแล้วคนเล่าในระหว่างนั้นมีศัตรูเล็งปืนไปที่สิงหาเรดดี้แต่ก่อนที่พวกเขาจะลั่นไกซับบายาก็พุ่งเข้ามาใส่จนทหารอังกฤษตกลงมาตายกันหมดส่วนซับบายาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็สิ้นใจอย่างภาคภูมิสิงหาเรดดี้ลุกขึ้นสู้ต่อจนอังกฤษพ่ายแพ้และกำลังจะหนีกลับไปแต่ราจูก็นำทัพมาสมทบทหารอังกฤษเลยหันกลับมาต่อสู้อีกครั้งเพราะก่อนหน้านี้อังกฤษเคยไปขอให้ราจูมาช่วยแต่จริงๆแล้วราจูไม่ได้มาช่วยเขามาดูชัยชนะของสิงหาเรดดี้ต่างหากซึ่งก็เป็นเพราะราจูนับถือสิงหาเรดดี้ที่นำทัพชาวบ้านไม่กี่คนแต่สามารถทำให้กองทัพอังกฤษหวาดกลัวจนต้องไปขอความช่วยเหลือหลังจากนั้นสิงหาเรดดี้ก็ส่งศพทหารอังกฤษกลับไปยังฐานทัพสร้างความตื่นตกใจให้พวกเขาเป็นอย่างมากยิ่งไปกว่านั้นสิงหาเรดดี้ยังเดินทางไปอ่านสารเปิดศึกด้วยตัวเขาเองซึ่งทหารอังกฤษที่นั่นยังไม่มีใครเคยเห็นหน้าสิงหาเรดดี้มาก่อนทันใดนั้นช่างวาดภาพก็มาแจ้งขอเขียนว่าภาพของสิงหาเรดดี้ที่สั่งวาดเสร็จแล้วและเมื่อเขาได้เห็นภาพวาดก็ตกใจมากเพราะคนในภาพคือคนเดียวกับที่มาอ่านสารเปิดศึกชัยชนะของสิงหาเรดดี้ช่วยให้เมืองอื่นๆกล้าที่จะเข้าร่วมสิงหาเรดดี้มองเห็นถึงสงครามครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงเขาเลยต้องยอมทิ้งเมืองนอสัมเพื่อออกเดินทางรวบรวมกำลังพลเพิ่มเติมส่วนลูกเมียและแม่เขาก็ไปส่งให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยสิทธรรมมาเสียใจมากที่ต้องจากกันกับสามีแต่เธอก็เข้าใจว่าสิงหาเรดดี้ไปสู้เพื่ออิสรภาพและจริงๆแล้วเธอก็รู้ว่าสิงหาเรดดี้มีคนที่เขารักอยู่แล้ว ทางด้านอังกฤษก็ออกตามล่าสิงหาเรดดี้เพราะพวกเขาเห็นว่าหากผู้นำของชาวอินเดียตาย การต่อต้านนี้ก็จะจบลง อังกฤษใช้ทุกวิถีทางเพื่อตามหาเขาฆ่าชาวบ้านทุกคนที่ไม่ยอมบอกที่อยู่สิงหาเรดดี้จนวันหนึ่งพี่ชายสิงหาเรดดี้ได้บอกที่อยู่ของสิทธรรมาเพื่อแลกกับเงิน ยังดีที่สิงหาเรดดี้ตามไปช่วยได้ทัน และเขาก็ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ว่าจะลงโทษประหารพี่ชายตัวเองไหม ซึ่งสิงหาเรดดี้ก็เคารพการตัดสินใจของแม่ว่าจะเอายังไง ซึ่งเธอก็เลือกที่จะไว้ชีวิตลูกชายตัวเอง ทหารอังกฤษไม่เจอสิงหาเรดดี้เลยแม้แต่เงา พวกเขาเลยออกไปประกาศจับ ซึ่งก็มีหลายคนอยากได้เงินรางวัล รวมถึงชายคนหนึ่งที่เขารู้ว่าสิงหาเรดดี้อยู่ที่ไหน เขาเลยไปร่วมมือกับนักรบกลุ่มหนึ่ง แต่พอไปถึงหัวหน้านักรบที่ชื่อว่าพันตี ก็ได้สังหารชายผู้นั้น และคุกเข่าเพื่อขอเข้าร่วมการต่อสู้ด้วย โดยพวกเขาเป็นชาวทมิฬ ซึ่งเดิมทีเตลูกูและทมิฬไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่ แต่เนื่องจากพันตีได้รู้เรื่องราวและวีรกรรมอันน่ายกย่องของสิงหาเรดดี้ พวกเขาก็นับถือและอยากจะมาช่วยกอบกู้อินเดีย จากนั้นราจูก็ถามพันตีว่ารู้จักสิงหาเรดดี้ได้ยังไง เขาก็ตอบว่าแผ่นดินทมิฬในตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสิงหาเรดดี้ แถมยังร้องเพลงของสิงหาเรดดี้ได้อีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นฝีมือของลักษมี เธอใช้ศิลปะการแสดงของเธอ บอกเล่าเรื่องราวของสิงหาเรดดี้ และสร้างขวัญกำลังใจให้ชาวอินเดียลุกขึ้นมาร่วมกันต่อสู้ หลังจากนั้นกองทัพของสิงหาเรดดี้ก็มีกำลังคนมากขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถตีเอาเมืองนอสซัมคืนมาได้ ทางด้านฝั่งอังกฤษจึงวางแผนชั่วร้าย โดยเขาสัญญากับบาซี 1 ใน 61 เจ้าเมืองของเรนาดู ว่าจะยกเรนาดูให้ครึ่งหนึ่ง หากเขาสังหารสิงหาเรดดี้และครอบครัวได้ บาซีจึงชวนราจูที่ไม่ค่อยชอบสิงหาเรดดี้ให้มาช่วยลอบสังหาร ซึ่งเขาก็ตกลง แต่สุดท้ายคนของบาซีก็ถูกฆ่าทิ้งทั้งหมด นั่นก็เพราะบาซีโดนราจูหลอก เพราะถึงแม้ราจูจะไม่ค่อยชอบสิงหาเรดดี้ แต่ราจูก็นับถือเขา อีกอย่างราจูก็ไม่คิดจะยอมก้มหัวให้อังกฤษ ส่วนสิงหาเรดดี้ก็พอจะรู้ว่าบาซีไม่น่าไว้ใจ แต่เขาก็ปล่อยให้บาซียังอยู่ร่วมทัพด้วย เพื่อให้รู้ว่ามีใครอีกที่คิดทรยศ สิงหาเรดดี้ลงโทษคนทรยศทั้งหมดด้วยการประหาร แต่เขาก็ไว้ชีวิตคนทรยศหนึ่งคน ซึ่งก็คือลูกชายของท่านวีลา โดยสิงหาเรดดี้ก็ได้ให้วีลาเป็นคนตัดสินโทษเอง ถึงแม้เขาจะรักและหวังในตัวลูกชายมากๆ แต่ความผิดครั้งนี้มันก็ใหญ่หลวงเกินกว่าจะให้อภัย เขาถือดาบเดินเข้าไป เพื่อจะลงโทษประหารชีวิตลูกชาย แต่สิงหาเรดดี้ไม่อยากให้วีลาต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้ เขาเลยขอเป็นคนลงมือแทน หลังจากแผนการลอบสังหารไม่ได้ผล คอเคนก็สั่งให้อังกฤษส่งระเบิดมาเต็มลำเรือ เพื่อนำมาสังหารหมู่ชาวอินเดียที่ต่อต้าน ในขณะเดียวกัน ลักษมีก็ถูกจับตัวไป เพราะสิ่งที่เธอทำมันเป็นภัยร้ายแรงต่ออังกฤษไม่แพ้สิงหาเรดดี้เลย และเมื่อคอเคนได้รู้ว่าเธอคือคนรักของสิงหาเรดดี้เขาก็ดูหมิ่นและหยามศักดิ์ศรีเธอ บังคับให้เธอเต้นระบำโชว์ จากนั้นลักษมีก็เริ่มการแสดง เธอใช้เสื้อผ้ามาจุดไฟประกอบการเต้นอย่างสวยงาม จากนั้นไม่นานพวกอังกฤษก็ได้รู้ว่าเธอไม่ได้เต้นรำเพื่ออังกฤษ ไม่ได้เต้นรำเพื่อตัวเอง แต่เธอทำเพื่อคนที่เธอรักและเพื่ออินเดีย การเสียสละของเธอสามารถทำลายระเบิดได้ทั้งหมด และทำให้มีทหารอังกฤษตายจำนวนมาก เมื่อสิงหาเรดดี้รู้เรื่องก็รีบมาทันที เขาพบกองเถ้าของเธอ พร้อมกับสร้อยคอที่เคยมอบให้ จากนั้นก็มีศึกครั้งใหญ่เกิดขึ้น ทหารนับพันเข้าสู้รบกันอย่างดุเดือด จากการนำทัพของสิงหาเรดดี้และแรงใจเต็มร้อยของพวกเขาทำให้มีชัยชนะเหนืออังกฤษ แต่ศึกครั้งนี้ก็สูญเสียบุคคลสำคัญ และเจ้าเมืองไปหลายคน ส่วนท่านวีลาก็โดนจับตัวไป และผู้อังกฤษใช้ประโยชน์จากเรื่องที่เขาเพิ่งสูญเสียลูกชายไป ด้วยการยุยงปลุกปั่นวีลา ว่าสิงหาเรดดี้ไว้ชีวิตพี่ชายที่ทรยศ แต่กลับประหารลูกชายวีลาที่ทำผิดเหมือนกัน วีลารักลูกชายมากจนโดนปั่นได้ง่าย จากนั้นอังกฤษก็ปล่อยตัววีลาออกมา พร้อมกับปล่อยข่าวลือว่าสิงหาเรดดี้ตายไปแล้ว เพื่อให้ประชาชนและเจ้าเมืองอื่นไม่กล้าลุกขึ้นมาต่อต้านอีก ทางด้านสิงหาเรดดี้ก็ต้องกลับไปจุดตะเกียงบนยอดเขาตามปกติที่เขาต้องทำเมื่อพระจันทร์เต็มดวง เพื่อเป็นแสงแห่งความหวังให้ชาวบ้าน และเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขายังมีชีวิตอยู่ สิงหาเรดดี้เดินทางไปจุดตะเกียงกับวีลา เมื่อไปถึงยอดเขา วีลาก็ได้แอบวางยาสิงหาเรดดี้ในขณะเดียวกันสิทธรรมาก็ตามมาหา เพราะเธออยากเห็นกับตาว่าสามียังมีชีวิตอยู่ สิงหาเรดดี้เข้าไปหาลูกเมียด้วยความดีใจ แต่หลังจากนั้นไม่นานยาก็เริ่มออกฤทธิ์สิงหาเรดดี้พอจะรู้ตัวว่าจะต้องเกิดเรื่องร้ายกับเขา จึงได้พาลูกเมียไปส่งในที่ปลอดภัย ส่วนตัวเขาก็จะต้องกลับมาจุดตะเกียงให้ได้ แต่บนยอดเขาก็เต็มไปด้วยทหารอังกฤษ สิงหาเรดดี้พยายามผ่าวงล้อมทหารจนไปจุดตะเกียงได้สำเร็จ ก่อนที่เขาจะโดนจับตัวไป ในระหว่างที่วีลาเดินทางกลับ เขาก็ได้พบลูกชายอีกครั้ง และมันก็ทำให้รู้ว่าสิงหาเรดดี้ไม่ได้ประหารลูกชายเขา เพราะเห็นแก่วีลา และเมื่อลูกชายรู้ว่าพ่อทรยศหักหลังสิงหาเรดดี้ เขาก็โกรธพ่อมากๆ รีบวิ่งตามขึ้นไปช่วยสิงหาเรดดี้ แต่ก็ถูกทหารอังกฤษยิงตาย วีลารู้สึกผิดมากที่ทำแบบนั้น เขาขอโทษสิงหาเรดดี้และฆ่าตัวตายชดใช้ความผิดหลังจากนั้นแกนนำการต่อต้านอังกฤษทั้งหมดก็ถูกจับและโดนลงโทษโดยการเนรเทศไปอยู่เกาะ ส่วนสิงหาเรดดี้ถูกนำตัวไปพิจารณาความผิด ศาลสั่งให้เขาขอโทษอังกฤษเพื่อลดโทษ แต่สิงหาเรดดี้เลือกที่จะไม่ขอโทษ แถมยังตะโกนไล่อังกฤษออกจากประเทศของเขา สิ่งนั้นก็ทำให้เขาได้รับโทษตัดสินประหารด้วยการแขวนคอต่อหน้าประชาชนชาวอินเดียจำนวนมาก ซึ่งประชาชนทั้งหลายก็ก้มหน้า เพราะไม่สามารถทนเห็นคนที่พวกเขารักถูกประหารได้ แต่สิงหาเลดดี้กลับบอกให้ทุกคนเงยหน้าขึ้นมามองเขา และพูดปลุกใจให้ทุกคนลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่ออิสรภาพเพื่อประเทศชาติ จากนั้นสิงหาเลดดี้ก็ถูกแขวนคอ แต่อยู่ดีๆ เขาก็ลืมตาขึ้นมา และกระโดดออกจากแท่นประหารไปต่อสู้ และในที่สุดเขาก็ถูกตัดหัวขาด แต่ร่างกายเขายังกวัดแกว่งดาบต่อ จนสังหารคอเคนได้ เพื่อเตือนและขู่ชาวอินเดีย ทหารอังกฤษได้แขวนประจานศีรษะของนาราสิงหาเลดี้ไว้เป็นเวลานับ 30 ปี แต่สิ่งที่สิงหาเลดี้ทำไว้ ยิ่งทำให้มีคนนับแสนนับพันลุกขึ้นมาปฏิวัติ และต่อสู้มาโดยตลอด จนอินเดียได้รับเอกราชในวันที่ 15 สิงหาคม ปีคศ 1947 ถึงแม้ปัจจุบันจะไม่มีการล่าอาณานิคมแล้ว แต่การต่อสู้ก็ยังมีอยู่ ซึ่งเป็นการสู้เพื่อความเท่าเทียม ในสิทธิและเสรีภาพที่เราควรได้รับ สู้เพื่อความยุติธรรม สู้เพื่อความเป็นคน และสิ่งสำคัญในการต่อสู้ก็คืออุดมการณ์จิตวิญญาณ และเจตนารมณ์อันแรงกล้า เพราะสิ่งเหล่านี้จะไม่มีวันจางหายไป แม้เหล่าผู้กล้าทั้งหลายจะจากไปแล้ว สุดท้ายนี้แอดอยากจะถามทุกคน จากในหนังจะเห็นว่าเจ้าเมืองหลายเมืองไม่อยากให้ประชาชนต้องไปตายในการรบ เขามองว่าแม้จะต้องอยู่อย่างทาสแต่ถึงยังไงก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อกับครอบครัว กับคนที่รัก ทุกคนคิดว่าเจ้าเมืองที่คิดแบบนี้ผิดไหม ผิดกด1ไม่ผิดกด2นะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ อยากดูคลิปถัดไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ